สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวตัว TMP ศูนย์ หนึ่ง เอ นะครับ ติดตั้งเสริมเพื่อช่วยระบายความร้อนของรถ เชพโลเล็ท ครู๊ซ นะครับ ตัวนี้ใช้กับพัดลมขนาด สิบสี่ นิ้วติดข้างหน้านะฮะ ตัว เชพโลเล็ท คันนี้ ติดตั้งออยเกียร์เพิ่มนะครับ แล้วก็ติดพัดลมเสริมเข้าไปเพื่อช่วยระบายความร้อนนะฮะ ตำแหน่งติดตั้งของตัว TMP ศูนย์ หนึ่ง ก็ติดตรงแบตเตอรี่เลยครับ ไว้สายกันง่ายๆนะฮะ ตัวนี้เป็น TMP ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ตัว ไอ จี ศูนย์ หนึ่ง เป็นตัวไดนะครับ แล้วก็ข้างล่างตัวตัวนี้จะมี heat sink ระบายความร้อน ซึ่งมันพอสำหรับตัวพัดลมตัวนี้อยู่แล้วฮะ แทบจะไม่ต้องระบายความร้อนเลยครับ แล้วก็ตำแหน่งติดตั้งเซ็นเซอร์นะฮะ ตำแหน่งติดตั้งเซ็นเซอร์ผมติดตั้งตรงวาล์วน้ำนะฮะ วาล์วน้ำ ขณะนี้ติดเครื่องได้สักระยะหนึ่งแล้วครับ ก็เราจะมาดูกันว่า ตัว เกจวัดน้ำยาเป็นยังไงนะฮะ อ่า ตอนนี้ คอมทำงานแล้ว แล้วก็กด ลงมาอยู่ที่ร้อย ห้าสิบนะฮะ ร้อยห้าสิบ ก่อนติดตั้งพัดลมเราวัดกันได้ที่อ่าสองร้อยนะครับ สองร้อย ค่าด้านไฮจะอยู่ที่สองร้อยตัวนี้นะครับ ตอนนี้พัดลมหลักทำงานแล้วฮะ พัดลมหลักทำงานแล้วก็พัดลมหน้าก็ทำงานนะครับ เรามาดูกันว่า อุณหภูมิภายในห้องโดยสารตัวนี้ได้เท่าไหร่นะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารตัวนี้ได้ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ ที่หน้า หน้าหน้าช่องแอร์เนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสี่ องศานะครับ หลังจากที่เราติดตั้งไปตัวระบายความร้อนของเครื่องยนต์หรือแอร์เนี่ยมันก็จะช่วยเสริมประสิทธิภาพนะฮะ ตัวนี้เราไม่ได้ยุ่งกับของเดิมของรถนะฮะ เราไม่ได้ดัดแปลงของเดิมของรถก็คือเราจะเน้นว่าเราติดตั้งเสริมเพื่อช่วยระบายความร้อน อ่านะครับ อันนี้อุณหภูมิผมตั้งไว้ที่ เริ่มทำงานที่ หกสิบห้า องศานะครับ แล้วก็ไปไฮที่ เก้าสิบ องศานะครับ โอเคครับสำหรับการติดตั้งรีวิวการติดตั้งขอจบเพียงเท่านี้ครับ สงสัยสอบถามเข้ามาได้เลยนะฮะ ศูนย์ แปด หก เจ็ด สอง สี่ เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ครับ สวัสดีครับ